ฮือฮา เชียงรายเปิดตัวดาวรุ่งเลสเตอร์ หวังปั้นเล่นคู่กับศิวกร สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เปิดตัวนักเตะใหม่ดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้ จากโครงการ FoxHunt รุ่นที่ สาม นั่นคือบัตทักดนัย มิดฟิลด์ตัวรุกวัย สิบแปด ปี หวังปั้นให้เล่นคู่กับศิวกรเตียตระกูล ความเคลื่อนไหวของทีมกว่างโซ้งมหาภัย สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ทีมดังจากทางภาคเหนือของศึกไทยลีก และยังเป็นแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดได้ทำการเปิดตัวนักเตะใหม่ บาสทักดนัยใจหาญ กองกลางตัวรุกดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ซึ่งเป็นนักเตะในโครงการ FoxHunt รุ่นที่ สาม ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับทักดนัยใจหาญ ก่อนหน้านี้เขาเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสิงห์เชียงราย ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี จนเมื่ออายุ สิบหก ปี ฝีเท้าเข้าตา จนถูกคัดเลือกและส่งตัวไปฝึกซ้อม อยู่ร่วมในโครงการ FoxHunt รุ่นที่ สาม ที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา สอง ปี โดยผลงานของเขากับทีม FoxHunt ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะลงสนามไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ นัด ยิงได้ถึง ยี่สิบ ประตู และแอสซิสต์ไปอีก สิบสอง ลูก บาสทักดนัยใจหาญ ได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้กลับมาร่วมทีมกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดว่า ผมรู้สึกดีใจมากๆครับ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมระดับแถวหน้าของเมืองไทย ผมอยู่กับอะคาเดมี่สิงห์เชียงรายมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี และในวันนี้ผมได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในชุดใหญ่ของทีม มันคือความฝันที่เป็นจริงครับ ผมติดตามผลงานของทีมสิงห์เชียงรายมาตลอดระยะเวลาที่อยู่อังกฤษ ผมชื่นชอบสไตล์การเล่นของพี่ๆทุกคนในทีม โดยเฉพาะพี่เฟย ศิวกรเตียตระกูล เพราะเป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับตัวผม ผมดีใจสุดๆ ที่จะได้ร่วมฝึกซ้อมกับไอดอลของผมหลายๆคน สุดท้ายนี้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ แฟนบอลกว่างโซ้งทุกท่าน ผมจะตั้งใจฝึกซ้อม และทำอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่ได้รับโอกาส ผมจะสร้างผลงานที่ดี เพื่อเป็นการตอบแทนสโมสรที่มอบโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตให้กับผม